สวัสดีครับ วันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 67 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk แน่นอนครับฮามาสกับอิสราเอลก็คงจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเจรจากันไม่สำเร็จของกลุ่มฮามาสไม่รับรอง ขณะที่อิสราเอลก็จ้องจะบุกโจมตีราฟาอย่างเดียว ครั้งสุดท้ายว่าพวกฮามาสอยู่ตรงนั้นฐาน กองกำลังใหญ่ คิดว่าเป็นงั้นจะต้องมีคนตายยิงทุกวันต่อไปนี้จะตาย 20 ถึง 5-60 คนเป็น100คนได้ นี่คือสิ่งที่อิสราเอลโดยเบนจามินฮูไม่สนใจเพราะศาลโลกจะออกหมายจับแล้ว แต่สหรัฐโดยไบเดนก็ได้ประท้วงไม่ให้มีเกิดขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับ คือการสนับสนุนและการประท้วงเกิดขึ้นในอเมริกา 20-30 รัฐเกิดขึ้นเรื่อยๆ ในคณะนักศึกษาแต่ละมหาวิทยาลัยที่ไม่ต้องการทุนอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และจะเป็นปัญหาหนักแหละครับ ประชากรของ young American ที่จะเป็น voter ไม่ต่ำกว่า 3-5 ล้านคนหรือ 10 ล้านคน จะงดออกเสียงเหล่านี้ก็จะไม่ช่วยแต่บางคนอาจจะเทให้โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งใน swing state นั้นทรัมป์ก็นำอยู่ 1-4% แล้วแต่รัฐโอกาสเป็นเช่นนี้เหมือนเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ก็จะทำให้ทรัมป์กลับมาเป็นผู้ชนะหรือไม่ และสงครามยูเครนกับรัสเซียก็จะจบสิ้นอย่างรวดเร็วนี่สิ่งที่นาโต้และฝรั่งเศสเป็นกลัวที่สุดถึงได้จะส่งกองกำลังเข้าไปช่วยเหลือ ในกลุ่มของยูเครนในเรื่องทั้งอาวุธที่จะให้ทุกอย่าง ซึ่งภายใน 5 เดือนนี้จะต้องเกิดปัญหาหนักขึ้น โดยเฉพาะปูตินก็จะโจมตีหนักยิ่งขึ้น ที่จะรวบรวมกำลังเพราะยูเครนนี้ไม่มีทั้งอาวุธ และไม่มีกองกำลัง คนหนุ่มสาวหนีออกจากนอกประเทศแล้ว เช่นเดียวกันเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็อย่างพม่าก็หนีกันออกเพราะกันเกง ไปทหารนั้นแล้วต่อสู้กันตายจะเป็นส่วนใหญ่นี่คือภาพรวมของ Geographic Risk ที่เป็นสุดอันตราย แต่ในสิ่งที่ของ Economic Outlook นั้นแน่นอนครับ เรื่องของ Macro ของเฟดนั้นจำเป็นที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยนั้นไม่มีแล้วประกาศจบสิ้นไปเรียบร้อยมีแต่ที่จะลดดอกเบี้ยจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งบางคนได้เริ่มแล้วเห็นตัวเลขเศรษฐกิจ เงินเฟ้อได้ชะลอตัวและการ cut rate นั้นจะเริ่มในครึ่งปีหลังนี้ ในเดือน June นี้คงไม่น่าจะเห็น จะเร็วที่สุด อย่างน้อยถ้าสองครั้งก็จะเป็นเดือน November กับ December คือ ไตรมาสที่ 4 แต่ถ้ามี 3 ครั้งก็น่าจะเป็น September สิ้นไตรมาสที่ 3 นี่คือสิ่งที่ทุกคนจึงเห็นและทำให้กลุ่ม Tech Stock ถึงได้rebound กลับอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะ Share Buyback กลับของ Apple ถึงแม้ Warren Buffett จะ Take Profit แต่ยัง hold อยู่ใน portfolio มากที่สุดก็คือ Apple ประมาณ 40%จากถือไว้กว่า 5% นั้น Take Profit และยังสนใจธุรกิจใหม่คือ AI สิ่งซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยศึกษาว่าน่าสนใจเหมือนกับของในสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหลาย portfolio ต่างๆ ทุกคนยังสนใจและเก็บกลุ่มธุรกิจ AI เข้าพอร์ตคือ Tech Stock เทคโนโลยี นี่คือภาพรวมนะครับ เหมือนกับที่ประเทศอินเดียที่ทุกคนกำลังไหลบ่าเข้ามาลงทุนในเรื่องของ Tech Stock นั้น ในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆ ในเรื่องของ Supply Chain ที่จะแทนจีน เพราะไม่อยากให้จีนซึ่งใน 20 ปีแล้วเป็น Supply Chain ของโลกใหญ่สุดนั้นกำลังที่จะ diversify ออกไปทั้งเวียดนาม และไปที่อินเดียมากที่สุด การลงทุนมากมายมหาศาลของธุรกิจใหญ่ของอเมริกัน แต่อย่างน้อยจากนี้เป็นต้นไป 10 ปี และอุตสาหกรรม EV ที่จะเริ่มลงทุน ทั้งทุกคนละครับ และ 500 บริษัทของ CEO จากอเมริกาก็พุ่งไปที่จีนและเพื่อจะลงทุนถึงแม้จะถูก sanction ถูกบอยคอตหลายอย่าง และออกกฎเกณฑ์เรื่องของ nano system ทั้งหลายไม่ให้จีนเข้าถึง แต่จีนก็เข้าถึงอยู่ดีในเรื่องของหัวเว่ยนาโน 7 เขาสามารถสร้างได้นะครับ tech ทั้งหมด นี่คือภาพรวมนะครับทำให้หัวเว่ยเป็นคู่แข่งของ Apple ซึ่งจีนดันหัวเว่ยแน่นอนขณะที่อเมริกาก็คือ Apple แล้วก็ของ Microsoft แล้วก็ของ Google และเรื่องของ Meta และเรื่องของ Facebook ทั้งหลายที่เปลี่ยนโดยที่ Elon Musk Take เข้าไปแล้วเรียบร้อย ก็พยายามที่จะ เริ่ม diversify กันออกมาแน่นอน เรื่องของ Data Center เรื่องของ Cloud ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะแข่งขันกันสูงมากและเติบโตลงทุนมากมายมหาศาล จะเห็นทั้งอาลีบาบาไปเวียดนาม ขณะที่ Microsoft ไปที่อินโดนีเซียพุ่งเป็น 15,000 ล้านเหรียญในการลงทุน รับมาที่ไทยเลือกในอุตสาหกรรมของ Data Center ที่จะไทยเป็นฐาน base เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับ เป็น Opportunity Sector ใหม่ๆ เหล่านี้นะครับ และกลุ่ม Healthcare และกลุ่มของ โรงพยาบาลพร้อมกับ Insurance ต่างๆ ที่จะเติบโตแกร่ง คู่ขนานไปกับกลุ่ม Banking Financial สินเชื่อ เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยยังไงปีนี้ลงอย่างต่ำๆไม่ต่ำกว่า 2 ครั้ง ขณะที่เฟดเจพราว สัญญาว่าจะต้องลง 3 ครั้ง เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจของอเมริกาชะลอตัว ซึ่งได้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับประเทศจีนที่เติบโตออกมาชัดเจนนะครับ PMI CPI GDP นั้นโต 5.3 และในเรื่องของ MPI นั้นก็โต Q1 นี่ 52.4 ขณะที่ Forecast 52.7 ก็ใกล้เคียง แสดงว่าธุรกิจต่างๆ นโยบายของภาครัฐของจีนนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจและสีจิ้นผิงมายุโรปตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 10 มาฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีนั้นก็จะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นฐานผลิตการลงทุนมากมายจากจีน เกื้อหนุนธุรกิจ win-win ด้วยกันไม่ใช่zero sum game อย่างที่อเมริกาชอบใช้เสมอในเรื่องของ sanction อย่างเดียวแน่นอน นี่คือภาพรวมนะครับ และ sanction แก๊สน้ำมันของ รัสเซียเพื่อไม่มี เงินทุนเกิดขึ้นมาต่อสู้นั้น สร้างปัญหาให้กับ เก็บพอนของรัสเซียเรียบร้อยแล้วทำให้ตกต่ำลง 10%ในยอดขาย เพราะยุโรปได้สั่งซื้อแก๊สจากที่อื่น ซึ่งแพงกว่าก็คือไปอเมริกา เพราะการ sanction จากอเมริกาและยุโรปกันเองนี่ชัดเจนนะครับ ในระยะยาวไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแน่นอนครับ จะเห็น asset allocation พุ่งเป้ามาลงทุนในประเทศจีนทั้งฮ่องกงเกิดขึ้นแน่นอนในภาคปีนี้เป็นต้นไปจนอีก 5 ปีข้างหน้า และธุรกิจที่เติบโตก็เป็นอุตสาหกรรม industrial ในเรื่องของ EV e-charger แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่กำลังต้องการสูงมาก แล้วก็ Tech Supply Chain ที่จะลงทุนในธุรกิจ Tech Stock ทั้งหลาย sector เหล่านี้น่าจะแข็งแกร่งรวบรวมเก็บให้ดีนะครับ ฉะนั้นในครึ่งปีแรกที่จะจบสิ้นในมิถุนายนนี้SET Index ก็คง rebound กลับขึ้นมา 1,400 1,450 จุดได้ ก่อนที่จะครึ่งปีหลังเงินทุนไหลบ่าเข้ามาลงทุนในแถบ Emerging Market มีความต้องการสูงมาก ทั้ง Microsoft Intel เทคโนโลยีทั้งนั้นที่เลือกมาลงทุนใน Southeast Asia ประเทศไทยก็ได้ด้วย ถึงแม้เรา skill เราจะแพงขึ้น ขณะที่ต้นทุนเวียดนามนั้นถูก หรือแม้แต่อินโดนีเซียที่จะสร้างแบตเตอรี่นิกเกิลไอออนทั้งหลาย และลิเธียมไอออนที่จะเริ่มสร้างฐานผลิตในแถบภูมิศาสตร์แถบนี้ เพราะจีนมีมากที่สุด ทั้งในเรื่องของ zinc ในเรื่องของเหล็กทั้งหมด นี่คือภาพรวมขณะที่เหล็กของอินเดียนั้นก็ทุ่มงบมหาศาลในถูกต้นทุนคือทาทาสตีลนี่คือภาพรวมของ Macro Outlook นะครับ ครึ่งปีหลังตลาดเทรนด์ดอกเบี้ยลดทำให้ Equity jump ขึ้นแน่นอน แล้วก็share buyback เกิดขึ้น ภาพรวมเหล่านี้ค่อนข้างชัดเจนครับ SET Index ก็จะเห็น 1,550 ถึง 1,600 จุด ในสิ้นปีนี้ได้แน่นอนด้วยกลุ่ม Banking กลุ่ม Electronic Tech Stock และกลุ่ม EV และกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนและพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด พร้อมกับกลุ่มของ Energy นั้นก็คือเรื่อง Shortage เท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมอุตสาหกรรมต่างๆ เติบโตแกร่ง เก็บหุ้นเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ สวัสดีครับ